ขอนแก่นแถลงข่าวออกพรรษาสืบสานลอยประทีปบูชาพุทธกตัญญูปี หกเจ็ด เมื่อวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกา ณ ห้องภูพาน โรงแรมขอนแก่นโฮเทล นายธีรศักดิ์ ทีฆายุพันธ์ นายกเทศมนตรีนครขอนแก่น แถลงข่าวการจัดงานประเพณีออกพรรษาลอยประทีปบูชาพุทธกตัญญู ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายศิริวัฒน์พินิจพานิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานในพิธีแถลงข่าว ท่ามกลางแขกผู้มีเกียรติทั้งหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ชุมชน และพี่น้องสื่อมวลชน ร่วมในงานแถลงข่าวในครั้งนี้ด้วย สำหรับการจัดงานประเพณีออกพรรษาลอยประทีปบูชาพุทธกตัญญูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เทศบาลนครขอนแก่น ร่วม กับจังหวัดขอนแก่นและหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนในจังหวัดขอนแก่น ตลอดจนพี่น้องชุมชนเขตเทศบาลนครขอนแก่น ร่วมจัดงานดังกล่าวขึ้น ระหว่างที่ สิบห้าถึงสิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บริเวณริมบึงแก่นนคร โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการอนุรักษ์ฟื้นฟูสืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีศิลปวัฒนธรรมวิถีอีสาน อันเป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่นให้สืบทอดต่อไป รวมไปถึงการปลูกฝังสร้างจิตสำนึกให้เด็กเยาวชนและประชาชนเกิดความรักความสามัคคี เรียนรู้การอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขและสมานฉันท์ ตลอดจนเป็นการส่งเสริมอาชีพและสร้างรายได้ให้แก่ประชาชนในท้องถิ่น ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของคณะผู้บริหารเทศบาลนครขอนแก่นคือ พัฒนาเมืองสู่สากล สร้างสังคมแห่งความสุข และ ตามนโยบายของรัฐบาลด้านการศึกษาและ เรียนรู้ การทำนุบำรุงศาสนาศิลปวัฒนธรรม ตลอดจนยังคงสอดแทรกให้เด็กเยาวชนได้ซึมซับคุณค่าของศิลปวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีที่บรรพบุรุษได้สืบสานกันมาอย่างยาวนาน ซึ่งมีความมุ่งหวังว่า เป็นผลให้เกิดความเข้าใจระหว่างกันของคนเมืองขอนแก่น โดยมีกิจกรรมที่ส่งเสริมทำนุบำรุงพระศาสนา อนุรักษ์ สืบสานศิลปวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่น และสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ ภายใต้แนวคิดฐานที่มั่นทางวัฒนธรรมร่วมสมัยตามกำหนดการดังนี้ วันที่ สิบห้า ตุลาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พิธีเปิดงานประเพณีออกพรรษา การประกวดฮ้านประทีป การแสดงคอนเสิร์ตผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โตเกียวมิวสิก และการแสดงคอนเสิร์ตลูกทุ่งหมอลำคณะเพชรสืบศิลป์ วันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การประกวดเทพีประทีปแจ้งจำแลง การแสดงคอนเสิร์ตลูกทุ่งหมอลำคณะ จอมพลโปรโมชั่น วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พิธีกวนข้าวทิพย์ กิจกรรมวันพุทธกตัญญู พิธีมอบโล่เชิดชูเกียรติครอบครัวกตัญญู พิธีมอบรางวัลการประกวดฮ้านประทีป การแสดงธรรมเทศนา พิธีลอยประทีปบูชาพุทธกตัญญู และการแสดงคอนเสิร์ตลูกทุ่งหมอลำ My Audio วันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พิธีตักบาตรเทโวโรหณะ ณ ทางเดินราชพฤกษ์วิถีบึงแก่นนคร นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมต่างๆ อาทิ กิจกรรมทำกระทงณท่าน้ำคุ้มวัดต่างๆ รอบบึงแก่นนคร การแสดงฮ้านประทีป และการออกร้านจำหน่ายสินค้าโอท็อป เทศบาลนครขอนแก่นขอประชาสัมพันธ์เชิญชวนพี่น้องชาวขอนแก่น รวมทั้งจังหวัดใกล้เคียง และนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยต่างชาติ มาร่วมสืบสานงานประเพณีออกพรรษาลอยประทีปบูชาพุทธกตัญญูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บริเวณริมบึงแก่นนคร ให้เป็นประเพณีที่งดงามอันทรงคุณค่าทางวัฒนธรรมอีสานอย่างแท้จริงต่อไป ด้วยมิตรไมตรีรอยยิ้ม และความมีน้ำใจของคนขอนแก่น โดยสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด สอง กด สี่ สำนักงานการศึกษาในวันและเวลาราชการ ธงชัยกุศลากร สำนักข่าวแม็คโปรรายงาน